ทุกชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะเนี่ยทุกไปเนี่ย แต่ทุกข์ที่มันเกิดมันก็มีเหตุของมันต่างหาก องค์ประกอบของทุกข์ มันอาจจะเกิดจากโจรภัยราชภัยอัคคีภัยวาตภัยอุทกภัย ทุพพิกภัย ภัยทั้งหลายที่มันเกิดมารอบๆตัวมนุษย์ ชราภัยพยาธิภัยมรณะภัยอันนี้ภัยทั้งหมด แล้วภัยจากเสียงนินทาว่าร้ายจากคนรอบๆตัวก็เป็นภัย ภัยจากการมีเวร มีเวรมีภัยเห็นไหม มีเวรมีภัยกับคนอื่นก็ไม่ชัดเจนถ้าเวรภัยกับลูกเวรภัยกับผัวกับเมีย นี่ภัยทั้งหมดเลย วันหนึ่งคืนหนึ่งมนุษย์จะต้องมีภัยเหล่านี้ ภัยหนาวนักหิวนักกระหายนักอุจจาระปัสสาวะเป็นภัยทั้งหมด อยู่ในโลกนี้มันมีแต่ภัย มีแต่โทษมีแต่ภัยแต่มนุษย์เข้าใจในโลกนี้มีแต่สุขโดยส่วนเดียวไม่มีแต่สุขเดียวไม่มีทุกข์เลย ถึงประมาทในชีวิต ชีวิตประมาทไม่ได้ ประมาทเมื่อไหร่มีโอกาสถึงตายเมื่อนั้น มีโอกาสดับชีวิตลงได้เสมอ ภัยในชีวิตจะมีอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาไม่เขาก็เราไม่เราประมาทเขาประมาทไม่เขาประมาทเราประมาทต้องเจอ สิ่งที่มนุษย์ต้องเจออยู่คือในโลกอันนี้ต้องเจอแน่ๆเมื่อเราเตรียมตัวเช่นนี้เมื่อเกิดแล้ว กูนึกแล้วมึงต้องมาหากู แต่ถ้าไม่เตรียมเลย มันไม่น่าเลยจะมาหาเองทำไม ถ้าอย่างนี้ว่าเขาจะต้องมาเยี่ยมเรา สิ่งเหล่านี้ต้องมาเยี่ยมเยียนเรา เหมือนความร้อนต้องมาเยี่ยมเยียนเราฝนต้องมาเยี่ยมเยียนหนาวต้องมาเยี่ยมเยียนเราแล้วก็ไป เขามาเยี่ยม เป็นญาติพระญาติ เขาจะมาเยี่ยมเยียนภัยเหล่านี้เป็นญาติ เป็นญาติที่มาเยี่ยมเยียนเป็นครั้งคราว แล้วเขาก็ไป แล้วทิ้งไว้อะไร ทิ้งไว้รอยอาลัย รอยอาลัยระลึกถึงเขา เขามาแล้วน่าจะไปเร็วๆเนาะเรื่องไม่ดีเรื่องดีๆอยู่นานๆเนาะ ใจมันก็เลยอยากให้เรื่องดีๆอยู่นานๆไอ้เรื่องไม่ดี อยากให้ไปเร็วๆมันไปเท่าเดิมมาแหละ มันเท่าที่ผัสสะนั่นแหละเสียงกระทบหู พอใจไม่พอใจกายกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งพอใจพอใจมันไปแล้ว แต่เหลือสิ่งหนึ่งยังเหลืออยู่ เหลืออะไร ก็เหลือรอยอาลัยอะ รอยอาลัยอาวรณ์น่ะ ไอ้อะไรไม่ใช่ของเดิมนะเป็นของใหม่ ของที่กระทบแล้วเอามาเอาเก่าแหละมาใหม่มาทำใหม่เอาของเก่ามาทำใหม่ เหมือนเอาผัสสะเก่า มานึกคิดปรุงแต่งใหม่ ผัสสะเก่าที่เคยกระทบแล้ว เอามานึกคิดปรุงแต่งใหม่เป็นทิฏฐิที่เข้าไปยึดผัสสะนั้นๆนี่คือภัย ภัยที่น่ากลัวที่สุดคืออุปทานภัยตัวนี้เราเพิ่มไปเอง อุปทานภัยเมื่ออุทวะอุทวะ อุตเหตุ แต่อุปทานนี่หนากว่านั้นอีก อุปทานคือถือไว้ ว่าเป็นเราเราทำเราเป็นผู้กระทำ ไม่มีเราทำไม่มีใครทำ มันเกิดจากของสองสิ่งผัสสะ เหมือนกับลมที่กระทบกายเนี่ย มันไม่มีเจตนาแต่มนุษย์มันมีวิญญาณ ไอ้เจ้าวิญญาณนี่ไปจับจองว่าเราทำเราถูกเรา วิญญาณก็จากไป วิญญาณโง่ผัสสะ เหมือนวิญญาณดวงนั้น มันโง่มาเกิดจากแม่กับพ่อผัสสะ แม่กับพ่อก็กายผัสสะ ถ้าผัสสะในหลอดแก้วคือ เข้าไปในมดลูกก็ใช้วัตถุผัสสะเข้าไปยิงเข้าไปในมดลูก ยิงสเปิร์มมีกี่ตัวที่แข็งแรง เข้าไป หรือเก็บตัวอ่อน ที่ของฝ่ายหญิงไว้ แล้วก็ผสมกันข้างใน ให้ฝังตัวในมดลูก นี่คือวิญญาณมาเกิด วิญญาณจะเกิดอย่างนี้ เมื่อวิญญาณเกิดวิญญาณก็ดับไป วิญญาณดวงแรกที่ไปยึดดับวิญญาณโยงต่อไป แต่มันเกิดดับเหมือนกระแสไฟเนี่ยมันเกิดดับเร็วมากวิญญาณเนี่ย วิญญาณหูเกิดดับเร็วมากวิญญาณตาเกิดดับเร็วมากวิญญาณจมูกเกิดดับเร็วมากวิญญาณกายเกิดดับเร็วมากมโนวิญญาณเกิดดับเร็วมากไปรวมมโนวิญญาณเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ไอ้ตัวรู้เนี่ยมันจะเกิดดับอยู่ประจำตัวมันรู้ แล้วแต่มันดับมันไม่หายไปไหนมันดับแล้วเกิดใหม่ดับแล้วเกิดใหม่ดับแล้วเกิดใหม่ เหมือนกระแสไฟเหมือนกระแส กลมเนี่ย มันไม่ใช่กระแสเดียวกันมันกระแสคลื่นก็เห็นคลื่นไหม มันไม่ใช่ลูกเดียวกันแต่มันเป็นปัจจัยเกี่ยวเนื่องกัน ให้วิญญาณก็เช่นเดียวกัน มันเกิดจากผัสสะ และมันก็ จากโลกนี้เพราะผัสสะอีก ผัสสะจากโรคาพยาธิ ผัสสะจากมีดผัสสะจากปืนผัสสะจากโรคภัยไข้เจ็บผัสสะจากชราพยาธิ มันต้องมีผัสสะเป็นแดนเกิดมันถึงมรณะ ไม่มีผัสสะไม่มีการดับผัสสะจึงเป็นเหตุให้เกิดและดับ ผัสสะเกิดดับตลอดเวลา เกิดที่ไหนดับที่นั่น แต่ตัวหนึ่งยังจำได้ว่าเขาทำเรา เราทำเขา เราเป็นผู้ทำตัวนี้ทิฏฐิ เจ้าทิฏฐิมันเข้าใจว่ามีผู้ทำมีผู้ถูกกระทำ เหมือนลมที่กระทบ ร่างกายเนี่ยใครทำ ไม่มี วิญญาณที่ทำก็ไม่มีตัววิญญาณที่ไปรับรู้มันก็ไม่คิดว่าใครจะทำมันมันก็ไม่เกิดเวร กูโมโหแท้ๆลมแม่มึง ทำให้กูเย็นทำไมแดดแม่มึงทำให้กูร้อนนะโมโหแดดก็บ้าเนี่ย ผัสสะวิญญาณจะเกิดตรงผัสสะ ไม่มีผัสสะวิญญาณเกิดไม่ได้ และผัสสะจะแตกดับไป แตกดับแล้วก็เกิดมาอีก เหมือนกับน้ำที่มันกระโจนลงจากยอดผาหน้าผานะกระโจนลงสู่น้ำตุ้มตุ้มมันจะมีฟองน้ำเกิดดับเกิดดับเกิดดับต่อมน้ำเกิดดับฟองน้ำเกิดดับฟองน้ำเกิดดับต่อมน้ำเกิดดับถ้าเห็นอย่างนี้ ในโลกมันมีแต่ของที่เกิดและดับ และดับแล้วเกิดมาอีก แล้วเกิดดับอีก ไม่ใช่อันเดิมไม่ใช่อันใหม่ มันเป็นปัจจัยเกี่ยวเนื่องกันไม่ใช่ใหม่ไม่ใช่เก่า แต่มันกระทบกันแล้วก็ดับไปดับไป แล้วขึ้นมาใหม่อีกเห็นอย่างนี้แล้วก็ไม่มีละอัศจรรย์ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เมื่อมนุษย์เกิดมาในโลกนี้แล้ว ที่จะไม่เจอผัสสะเป็นไม่มี จักขุไม่สัมผัส ทางหูทางเสียง ทางตาทางรูป ทางจมูกทางกลิ่นทางลิ้นทางรสทางกายกระทบมันก็ทางใจกับอารมณ์ ให้ใจกับอารมณ์สองตัวมันกระทบกัน อารมณ์ทางตาอารมณ์ทางหูอารมณ์ทางจมูกอารมณ์ทางกลิ่นทางลิ้นอารมณ์ทางรส อารมณ์ทางกายสัมผัสมากระทบใจอารมณ์เก่ามากระทบมโนจึงเป็นของใหม่แต่ไม่ใหม่เป็นของเก่าไปแล้ว มันเดินทางของมันอยู่ตลอดเวลา แล้วเหลืออะไร เหลือเวทนาไอ้เวทนาก็ไปแหละ พอรู้เวทนาเวทนาต้องมีสัญญาจำถ้ามีสัญญาจำเวทนาเกิดไม่ได้เหมือนคนตายร่างกายตายแล้วเวทนาเกิดไม่ได้ เพราะวิญญาณไม่มี วิญญาณกับสัญญาเองไปจดไปจำไปรู้ เจ้าวิญญาณไปแจ้ง เจ้าสัญญาไปจำเจ้าสังขารไปปรุง มันเกิด สามตัวมันเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันไปด้วยกันแล้วก็เกิดมาใหม่อีก ได้ยินอีก ได้ยินอีก ตัววิญญาณรู้อีกจำได้อีก ปรุงแต่งอีก สุขทุกข์เกิดอีกดับอีก เห็นรูปอีก รูปเกิดอีก ตาเกิดอีกรูปเกิดอีกตาเกิดวิญญาณเกิดอีกรู้อีก ดับอีก ลิ้นกระทบรส ลิ้นรสวิญญาณเกิดอีก วิญญาณจะต้องผสมตลอดเวลาเลยนี่คือ เห็นว่าภัยทั้งหลายเกิดจากสิ่งเหล่านี้ แต่ปัญญาก็เกิดตรงนี้อีกแหละ ปัญญาจะเกิดที่เดิมนี้ ที่ใดเกิด ที่นั้นเกิดปัญญาที่ใดเกิดที่นั้นเกิดทุกข์ ตัณหาก็เกิดที่เกิด ไม่มีที่เกิด ตัณหาเกิดไม่ได้ ปัญญาเกิดไม่ได้ปัญญาจะเกิดที่เกิด ที่เกิดทุกข์ที่เกิดสุขปัญญาจะเกิด ที่เกิดสุขที่เกิดทุกข์ ตัณหาจะเกิด ภาษาหลวงตาว่ากิเลสกิเลส แต่เราจะแยกให้ฟังว่ากิเลสมันหมายถึงตัวไหน กิเลสมันหมายถึงสังขารกิเลสมันหมายถึงวิญญาณกิเลสมันหมายถึงสัญญา สัญญา วิญญาณสังขารไม่ใช่กิเลส แต่ความกำหนัดยินดีความยึดถือน่ะเป็นกิเลสความยึดถือเรียกอุปทาน ความอยากเรียกว่าตัณหา ความถือตัวเรียกมานะ ความน้อยเนื้อต่ำใจ ก็เรียกอุปายาสะคับแค้นใจ กิเลสมันเป็นตัวอย่างนี้ ถ้าเห็น มึงไม่เท่ากูกูดีกว่ามึงเป็นริษยา กูน้อยเนื้อต่ำใจมึงดีกว่ากู เป็นมานะถือตัวเราด้อยกว่าเขา กิเลสมันเกิดอย่างนี้มันไม่ใช่กิเลสกิเลสตัวเดียวไม่ใช่มันมีชื่อของมันกำกับอยู่ เหมือนกับอะไรบ้านตะเกียบมันมีโค้ดของมันบาร์โค้ดกำกับอยู่ถ้าคนไม่รู้ก็อะไรอะไร แต่พวกเขา พอบอกเขาก็รู้เลยตัวนี้ตัวนี้ แต่คนไม่รู้เรื่องก็อะไรอะไรไปซื้ออะไร ถ้าไม่รู้ก็เอาแบบไปให้เขาดูเขาจะดับอ๋อระดับนี้นี่นี่บาร์โค้ดตัวนี้ตัวนี้ ศาสนาก็เหมือนบาร์โค้ดมันมีชื่อของมันกำกับอยู่ แต่ถ้าคนไม่ชำนาญ ก็เหมือนโยม กิเลสกิเลสอะไรอะไรแบบนี้ที่หลวงตาท่านพูดกิเลสกิเลสเหมือนอะไรอะไรเนี่ย แต่ถ้าคนเขาชำนาญเขาจะมีบาร์โค้ดบอกเลยตัวนี้ มันจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ เขาจะลึกลงไปอีก แล้วก็จะเห็นเหตุ ไปซื้อทำไมซื้ออะไรทำไม มันทุกข์เพราะมันเสีย ไปใส่แล้วมันดีพ้นทุกข์ นิโรธดับทุกข์ มรรค เดินไปซื้อของให้ถึงความดับทุกข์ ก็นั่นเห็นไหม ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็อยู่ที่ของนั่นแหละ นี่แหละวิธีดับ ภัยทั้งหลายมันก็ดับไปเพราะมันมีน้ำดับไฟ ไฟทั้งหลายก็มีน้ำดับไฟมันก็ดับไป ถ้าไปจุดไฟเผาบ้านตัวเองหาเรื่องหาโลกอยู่ไม่มีบ้าแล้วประสาทกิน อยู่ในโลกนี้มันมีทุกข์ต้องดับมันหาทางดับทุกข์ให้ได้ไม่ต้องไปดับมันนี่มันก็ดับเองแต่ถ้าเร็วหน่อยก็ใช้ปัญญาดับ ถ้าอย่างโง่หน่อยใช้ความอดทนดับ ทนเอาทนเอาเดี๋ยวมันดับกาลเวลามันก็ดับ แต่คนฉลาดหน่อยเขารีบดับมันเร็วคนฉลาดยิ่งกว่านั้นอีกไม่ต้องดับมันดับไปแล้ว มันผ่านไปแล้วเหมือนลมกระทบใบไม้มันผ่านไปแล้ว ไม่ต้องไปตามดับมันมันดับแล้วไปดับทำไมอ่ะ แต่คนไม่รู้ก็ตามไปดับมันทั้งไฟมันดับแล้วก็ไปเอาไม้ตีปับปับปับ เอาน้ำสาดไปมันดับหมดแล้ว ถึงไม่ต้องไปดับมันจะดับเองเพราะเมื่อเชื้อหมดมันก็หมดเหมือนไฟไม่ฟาง ถ้าเจอเคยกดไฟเผานาไหม หมดเชื้อมันจะดับ แล้วมีควันตุยตุยตุยเดี๋ยวมันก็ดับ ปัญหาในโลกก็เป็นเช่นนี้เอง หัดเรียนรู้มัน แล้วมันเกิดมาเพื่อจะมาเยี่ยมเรา มันเยี่ยมเราไม่นานมันจะไป เพราะมันมา มันไม่อยู่ด้วยหรอก มันมาเยี่ยมมันเป็นพยาธิ ญาติของเรามันฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีฝ่ายมายืมเงินก็มี ฝ่ายมาให้เงินก็มี ฝ่ายมายินดีก็มี ฝ่ายมาขอกู้ยืมก็มี เองให้กู้ยืมก็ต้องการดอกผลกับมันน่ะ เองไม่ใช่ให้ฟรีๆดอกเดชญาติน่ะ ให้ดอกเท่าไรเรา ญาติพญาติทำไมถึงยังต้องการดอกเราป้า เกิดดอกอะไรดอกบุญดอกบาปดอกดีดอกชั่วดอกสุขดอกทุกข์ ถ้าดอกบุญ ดอกไม้ทองคำ ถ้าดอกบาปดอกทองว้า เขามีดอก ตะเกียวตะเกียวเคยเห็นดอกทองไหม อย่าดูไหมดอกกระบุก แล้วดอกอะไรที่ข้างๆพุทธเรานะ ดอก หาอะไรดอกแดงๆ นี่เราเห็นว่าดอกมันจะไปเก็บมันมากฟันแม่งทิ้งเลยตะเกียวถอนแม่งทิ้งหมด จับผมเลยแต่ไม่ตะเกียวเลยตะเกียวขนไปลงทุ่มลงในคลองมัดมือ มึงแน่นี่ที่ดอกทอง ดอกบุญดอกบาปทิ้งแม่งมาตั้งสองอย่าง เลยวักวาบเลยตะเกียว แต่ถ้าถือไปดอกบุญเอาบุญเดี๋ยวก็บาปมาแหละไอ้บาปก็บุญจะมาคู่กัน จะมีดอกบุญดอกบาปดอกทองดอกทองคำ ดอกเงินดอกทองหาเรื่อง พอไม่มีดอกบุญดอกบาป ก็เลยพ้นทุกข์เพราะไร้บุญไร้บาปยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามะนีโชติ ระโสยถาสพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีรุจิจังทาปจายโนจัตตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง โอ้ยมีอะไรจะติดจังไหนใจผมเอ้ย